ปลานิลครับ ปลานิลแม่บักใหญ่เลย พุ่นนะครับ พุ่นนะ สิบสี่เซนครับพี่น้องพุ่น เกือบรอด แม่ซ้ำนี่เกือบรอดครับ อื้อหือ ปลามันต้องใส่ไดวะเนี่ย เกือบรอดครับพี่น้องมึง รูดออกยังไงเลยพุ่นนะ โอ้โหใส่นี่ยังรอดนะ หมันแล้วครับวันนี้ แต้มแรกของเราสิบสี่เซนเนาะครับใส่สามเทือสี่เทือนี่ เทือที่เทือที่สามครับ นี่ครับ เฮ้ยแมวไง พูนทางพุ่นดินเหรอดินบักแห้งเลยครับพุ่น พุ่นนะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะครับว่า ใส่ใหญ่บ่ พูนครับพี่น้องเห็นขาวๆอยู่พุ่นบ่ พุ่นอ๋อปลานิลครับ ปลานิลอีกแล้ว โอ้สิบสี่เซนวันนี้เฮ็ดงานครับผม หลังจากใส่มาสองรอบแล้วบ่มีผลงานเลย วันนี้ มีตัวให้เห็นอยู่ครับ เห็นครับใส่ปลา โอ้ ใส่งามเลยครับผม ปลานิลสิบสี่เซน ตกง่ายนะครับใส่โล หมานแล้วครับวันนี้ นี่ไปก่อนนะครับ ต้องปลดนะครับเดี๋ยวขาด ไว้ใจมองยังไม่ได้นะครับ สิบสี่เซน กำลังสั่งสิบสองเซนมาครับ เดี๋ยวอันจะเอาสิบสองเซนลงมาลองใส่น้ำนะครับ นี่ ปลาใส่โลยังหลุดง่ายนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาสิบแปดเซนมาใส่ แต่ว่าก็โอ้สิบแปดเซนก็สิปลาสิบ่ซ้ำบัก ใส่ตัวละสองโลพุ่นติ สิบเซนยังหลุดง่ายนะครับปลาใส่โลเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ปลานิลครับ ปลานิลใส่ สิบสี่เซน ตะเพียนเจ็ดเซนนะครับ เก็บมาจนสิเบิดแล้ว ปลาบ่แล่นเลยมื้อนี้ เอ้ยเนาะ ครับตะเพียนเจ็ดเซน อึ๊บ เห็นอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เจ็ดเซน เอ้ยปลาบ่แล่นเลย ครับ ปลาเจ็ดเซน มื้อนี้เงียบ เลยครับ เงียบกริบเลยปลามื้อนี้ ส่งผลงานครับเช้านี้ ได้พอได้กับข้าว